ซึ่งเรื่องนี้นะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมค่ะเพื่อที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหาจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าขณะนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วในขณะที่ภาคเหนือและภาคกลางยังมีอากาศร้อนโดยทั่วไปซึ่งลักษณะอากาศเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคกลางในช่วงวันนี้ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นบางพื้นที่โดยมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองกับลมกรรโชกแรงส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ กาญจนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด จากสภาพอากาศที่เกิดขึ้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาวาตภัยหรือพายุฤดูร้อนซึ่งอาจสร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้
จริงๆแล้วมันก็ดูแล้วมันก็น่าจะเป็นผลดีต่อพี่น้องประชาชนนะครับว่าจะมีฝนตกก็ทำให้มีปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ดินมีความชื้นนะฮะมีความชุ่มชื้นรวมทั้งสภาพอากาศก็มีความเย็นนะฮะปัญหาอุปสรรคก็คือว่า พายุฤดูร้อนเนี่ยก็จะทำให้เกิดลมกรรโชกแรงนะฮะทำให้ประชาชนเกิดความเสียหายในเรื่องของบ้านเรือนนะครับ เกิดความเสียหายและก็อาจอาจจะเป็นอันตรายให้กับประชาชนนั้นได้
เบื้องต้นปภ.ได้ประสาน สี่สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก เตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อน โดยจัดเจ้าหน้าที่และมิสเตอร์เตือนภัย ติดตามสภาพอากาศ และเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงจะเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็ว เครื่องมืออุปกรณ์ประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุ และช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันทีที่เกิดภัยอีกทั้งตรวจสอบสิ่งก่อสร้างและป้ายโฆษณาให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรง ตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณริมถนนและพื้นที่ชุมชน เพื่อป้องกันการล้มทับ ก่อให้เกิดอันตรายได้ กรณีสถานการณ์รุนแรงได้เน้นย้ำให้ดำเนินการตามขั้นตอนของแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด เพื่อประสานให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างทันท่วงที
ในเรื่องนี้ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองก็ได้มีการแจ้งเตือนไปยัง ให้ทางจังหวัดนะครับทราบแล้วก็เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะหนึ่งในเรื่องของการแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบให้เตรียมความพร้อมรวมทั้งในการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเช่นกันนะครับ
รองอธิบดีปภ.ยังกล่าวถึงประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยว่าให้ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิด พร้อมปฏิบัติตามคำเตือนอย่างเคร่งครัด รวมถึงตรวจสอบบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคง รวมถึงงดเว้นการใช้โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดบริเวณที่โล่งแจ้ง เพราะอาจเกิดฟ้าผ่าทำให้ได้รับอันตรายถึงชีวิตได้ ส่วนเกษตรกรให้จัดทำที่ค้ำยันต้นไม้หรือที่กำบังเพื่อป้องกันพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายอีกทั้งห้ามหลบพายุบริเวณใต้ต้นไม้ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่มั่นคงแข็งแรงห้ามจอดรถใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่แข็งแรงเพราะอาจได้รับอันตรายจากการถูกล้มทับรวมถึงห้ามเข้าใกล้บริเวณที่มีสายไฟฟ้าขาดหรือเสาไฟฟ้าล้มเพราะอาจได้รับอันตรายจากไฟฟ้าดูดทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากพายุฤดูร้อนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อประสานให้การช่วยเหลือโดยด่วนต่อไป